ไม่ใช่ตุ๊กแกนะมึง
เออแรกนึกว่าหัวตุ๊กแก
เหี้ยแม่งเหมือนน้ำมันที่เขาขายตามต่างจังหวัดเลยเนี่ย
เอา
4 ปี
สบายดีสบายดีส่งตัวกันเนาะสบายดีปะซิงสบายดีคิง
สบายดีสบายดี
มื้อนี้มาแวนซื้อเครื่องดื่มมาให้พี่ภูมิพี่ภูมิส่งมาว่า มีบ่อยู่ลาวว่าซั่น จักสิมีบ่บ่มีเบิ่ง
ลองซอกเบิ่ง
ลองสอบเบิ่ง
มีนะมี
แต่ว่า ก่อนอื่นเบิ่งเฮาเอาเสื้อมานุ่งก่อนก่อนสิไปรับเพิ่นเนาะ มาใหญ่ก่อนปะซิงเอามาอยู่ใส่ละเอาเสื้อมาแล้วก็เอาเดี๋ยวเอาสิไปแจก ทีมงานของพี่ภูมินำเนาะแต่ว่าเพิ่นสินุ่งของเฮาบ่ฮู้ได้ล่ะ โตโต้เตรียมมาอย่างเดียวมันมีเบอร์ XL ก็มีปะซิง L ก็มี เอามาโซ่ได้ไหมโอ้ยนี่เสื้อมาละ
เน็ต
พอดีบ่ 3XL ใหญ่โพดปะสิงของเจ้าน่ะ
เน็ตอยู่นี่เลยว่ะ
ไงบ่เนาะ
ใหญ่โพด
XL พอดี
อัน
2XL มีบ่
นี้ไว้ให้อันนั้นนะพี่อันนั้นก็ พี่อย่างพี่ป๊อปอันนั้นนะ fucking hero อะนะ
เออ
แกเบิ่งของคิงมึงคิงพอดีคิงก็ใส่เสื้อ
ก๊อป เบอร์ L
ของคนหัวครัวผู้ใดมานี่เลย
คนหัวครัวมีลายเซ็นพี่ภูมิอีกไหน
ลายเซ็นอีก นี่
ว่าที่
อันนี้เบอร์ L เนาะอันนี้เบอร์หยัง
เบอร์ L เบอร์ L
เบอร์ L คือค่อนข้างใหญ่เนาะ
ใหญ่
XL พอดี
โอ้ XL มาตัวนี้พอดีปะ สิง XL
L L L นี่ใหญ่อยู่
เอาใส่เลยใส่เลย
เบอร์ L ใหญ่เนาะ
L ใหญ่
เอาเบอร์ M แล้วเอาใส่ไหมใส่ไหม เดี๋ยวโต้กับสิเปลี่ยนกันเนาะปะสิงเปลี่ยนก่อน
ลองลอง
เดี๋ยวพี่ภูมิมาเอาฝากพี่ภูมิเลยกับทีมงานบ่ฮู้ว่ามาจากคนเนาะ
สดๆเลย
เพราะว่าเพื่อนยังบ่ทันได้บอก
มีกาไว้ไปลินพร้อม
เดี๋ยว มีพลอยไพลินพร้อมอยู่ข้างหลัง เดี๋ยวใส่ปะสิงใส่แล้วปินโซมาอยู่ห่มมันเลยบอกดูแดดให้ล่ะ
โซ่เลยยัน MC บ่เห็นหน้าเสื้อดำ
พอดีปะสิงนะ ของเขาอาจจะบอดีหลายเนื้อธรรมดานี่แหละเนาะตามนี่พลอยไพลินเนาะ
พอดีพอดี เอาเสื้อไปก่อนฉันเป็นเมียดา
เนี่ยเอาเสื้อไว้ เบอร์ L น้อยสุดบ่คิง
ด้วยเบอร์ L น้อยสุด
เอาไอ้ก็เอาเบอร์ L ใส่เบิ้งคิงใส่แล้ววะ นะพอดีคิงก็พอดีอยู่
พอดีพอดีพอดีเดี๋ยวเสื้อไว้กัน
มาเดี๋ยวโตโต้กับสิใส่กันเนาะ นี่เอามา เบิ่งเครื่องดื่มให้เพิ่นแป๊บนึงเนาะ เดี๋ยวโต้ขออนุญาตเปลี่ยนเสื้อแป๊บนึง จังไรอาจารย์
โอ้สองโบเมื่อกี้ก็มาจากเรือแล้วเนาะ
น้ำจากเกียบ
นั่งรอพี่ภูมิมารอไอ้ก็ห้านค่าปลอดภาษีเนาะ มาห้านค่าปลอดภาษีแต่ว่ามันบ่มี เครื่องดื่มที่ พี่ภูมิส่งมามันไม่มี มันมีแต่แนวอื่นมีแต่แบรนด์อื่นแบรนด์แบบคนลาวนิยมมันนะเนาะ พวกอันนั้นบ่มีนี่นั่งท่ากำลังข้ามด่านเติมน้ำมันอยู่ท่าน สั่งอาหารกินท่าบ่ หาก็กินเอียนมันบ่ไหวที่ ยังบ่ หมดยังบ่อิ่มยังไม่ก็ยังบ่อยากใช่
ยังแน่นอยู่
ฮอดด่านอะไรเนี่ยนะนั่งอยู่ห้านค้าปลอดภาษีเราเนาะ พออยู่นอกมันหนาวมันร้อนบ่อย่างดอก
อันตรายปานซ้อมตก นรก
ยัง
โคตรร้อนดูนี่โอ้
อันตรายหลาย
เดี๋ยวทำไมพี่ภูมิข้ามมาเนาะ
แค่เอาดีนะ
เฮายังบ่มีแผนหยัง ยังบ่มีแผนหยังแต่ว่าปาสิงมีแผนอยู่ในหัวละ เกียมแกล้งพี่ภูมิมาซะดิ
ของดีเมืองลาว
ของดีเมืองลาวรอติดตาม โอ้เดี๋ยว
เอา
รีบ
วอร์มคอวอร์มคอ
ข้างหัวหน้าเผา
รอหัวหน้าเผา
เอา
รอหัวหน้าเผามา
1 2 3
เบิดเลย
คนลาวเบิดมีป๋อง
บ่ไหวบ่ไหวมันบ่ไหวไหมมันนั่งกินน่ะ
เพิ่ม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 
พวกนี้งงเลย
งง
เป็นอย่างวะหรือว่า
งงงงง
โอเค
มาแล้วมาแล้ว
พี่ภูมิมาแล้วพี่ภูมิมาแล้ว
ตาม
เห็นบ่เห็นบ่รถนะ ฟอร์ดแรปเตอร์ ป้ายประเทศไทย
สีบัว
นำก้น นำก้นมาแล้วนำก้นมาแล้วเจอกันพลอยไพลินเดอร์
จวดนำมาเด้อนำมาเด้อบ่ได้พูดนำมาเด้อ
เดี๋ยวนี่เบิ่งเบิ่งเลขสิออกอย่างเลขสิออกอย่าง
เลขสิออกอีหยังเนาะ
มาแล้วมาแล้ว ฝันมา ตั้งแต่3 4 5 ปีก่อน
มันเป็นจริงแล้ว
ที่จริงสุดท้ายก็มาฮอตพลอยไพลินจนได้
โอ้
มาหาทีมงานโตโต้ไปจันจนได้
โอ้แต่ว่ามันมีบุญเด้อ
สุดยอดนี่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 ตามมาแล้วตามมาแล้ว โอ้ยไอ้เหี้ยนี่มึงแซงมาเพื่ออะไรวะ เฮ้ย
จัดไป
จัดไปเขาบ่เห็นโตแต่เขาเห็นอันนี้ก็ยังดี โอ้ย โอ้ยสุดยอด
เลยกันยกกันมาถ่าย
เดี๋ยวเจอกันไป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  โอ้โห คักออกประสิง
มันก็สุดยอดแล้ว
สุดสุด จวด
ถือแก๊ปกู เอาไงอ่ะ เนี่ยนอนห้ามื้อนี้เดี๋ยวกูจีภูมิ โอ้ราคาสิไปเลยเอา
ใจยังไง
ไอ้อย่างนี้ เมียให้นอนห้างเลยเห็นสิว่ะ
บอกสูมจังบ้าง
โอ้ เอาซูเฟอร์ซูเฟอร์ น้องสายเอา เมียให้นอนห้างดีใจ
กินเหล้าต่อหน้าตำรวจ
โอ้ยแม่นวะ
ทิ้งไว้นะ
โอ้ป้อมตำรวจอยู่นี่
บ่เป็นหยังครับ
บ่เป็นหยังเขาบ่ได้อย่างผิดเขากินเหล้าสิเนาะ เออ
เขาห้ามเมาครับเขาไม่ได้เมา
เออเขาธรรมดาสิเนาะ
โอ
ก็
้
ไม่ยัง สรุปแล้วเมียประมาณบ่
เมียโมมา
โอเค
เมียที่มาตอนเช้าเลยท่าน
ครับตอนเช้าเลย
โอ้
จัดไป
ได้ใจบักเพิ่งเสื้อตัวนี้มันสามมือมาเลย กัมมี่กัมมี่
จัดไปน้ำวะอันนี้ก่อนน้ำอันองุ่น
บ่น้ำกระเจี๊ยบน้ำกระเจี๊ยบ
กระเจี๊ยบกระเจี๊ยบกระเจี๊ยบ
ตามสบายครับตามสบาย
น้ำกันน้ำกัน
สบายดี
นี่เลยพี่ภูมิมาลาวครั้งแรกอ่ะ
ครั้งแรกครับ
ในชีวิตเลย
ในชีวิตครับ
โอ้
น่าจะนะ จำไม่ได้แต่ว่า น่าจะครั้งแรกอะผมจำไม่ได้ว่าไม่เคยผ่านด่านแน่นอนอะอาจจะเคยบินมาถ่ายรายการท่องเที่ยวเมื่อนานมากแล้วแต่ว่าคิดว่าครั้งแรกคิดว่าครั้งแรก
เดี๋ยววันนี้โตโต้จะพาถึง ลาว
เฮ้ย ถึงลาวเหรองั้นต้องซื้อถุงยางกันดิ
ตรงนี้
อ๋อโอเคหมายถึงว่ากินอาหารเที่ยวให้ถึงลาว
เที่ยวที่ลาวเต็มที่
โอ้ตกใจหมดเลยบอกวันแรก
แล้วพี่ภูมิไม่ได้นัดใครใช่ไหม
อะไรนะครับ
ไม่ได้นัดใคร
ไม่ได้นัดไม่ได้นัด มีน้องโสภณาเขาก็อยากมาเจอเหมือนกัน
โสภณาน้องชายน้องรัก
ใช่น้องพี่โต้ แล้วก็มีพวกแบบ สาวๆไฮโซเขาอยากมาเจอแต่ไม่รู้จักว่าเขาเป็นใคร
โอเคเดี๋ยวค่อยดูกัน
พี่โต้ก็รู้จักเพราะว่าสังคมไฮโซที่ลาวน่าจะ รู้จักกันหมด สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ได้ค่ะ
นี่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวพี่ภูมิถ่ายรูปก่อนเดี๋ยว
ได้ครับได้ครับ พี่โตโต้ไปขี้ก่อนแล้วครับผม
ขี้จะแตกจากรูตูดอยู่แล้ว
นี่คือต้องวิลล่าเท่านั้นนะบ้านเราอะ ที่ขายในปั๊ม
แต่ว่ามัน
ของดีของดี
มาจากเมืองไทยแต่ว่า มาจากภาษาลาว
โอ้ของดี
อย่างว่า ทุกปั๊ม
งั้นเดี๋ยวพี่โต้จดไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวพี่เอาบาทให้
ไม่เป็นไร
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาพี่โต้ห้ามเลี้ยงห้ามเลี้ยงไม่ได้ไม่ได้
มาลาว มาลาวมาลาว
พี่พลอยเป็นอะไรมาลาวครั้งแรกบอ
ครั้งที่สองเตือนที่สองเจ้าถ้าอู้คำเมืองเนี่ยจะอู้กันหูเรื่องก่อน
หูน้อยนึง
หูน้อยหนึ่งกะ เพราะว่าจะเคยพยายามอู้แล้ว เวลาเมาเมาก็อู้เรื่องกันดีอยู่
เจ้า โดย
เดี๋ยวไป ดื่มบะหมี่โอ้ บาซิงเกียมมาตั้งแต่บ้านรอเลย
เวลครับว้า
เอ้ย
โอ้อะไรอะไรพี่
ไหม
ตัวอะไรอ่ะ
ตัวอะไรไม่
ขิงดำขิงดำ
เขาเรียกว่าขิงดำของ พ่อของบาสิงเขาหมักไว้นานแล้ว
ขอดูหน่อยครับไม่ใช่ตุ๊กแกนะมึง
เออแรกนึกว่าหัวตุ๊กแก
ขิงดำ
ใจหมดตุ๊กแก
เดี๋ยวผมเติมกัน
เอา
เจ้าของออกวัน เอาพี่ภูมิ
เติม
เหมือนไวน์เลย
แขก เฮียแม่งเหมือนน้ำมันที่เขาขายตามต่างจังหวัดเลยเนี่ย
เอา
4 ปี
4 ปี กึ๊บ
โอ้กินเลยเหรอ
เป็นยังไง
ทุกคนเลยผมพี่
คึกคักคึกคักพี่บอยลองไหม
นิดนึงนิดนึง
เดี๋ยวเรามีของเราอ่ะ
เดี๋ยวเอาคนนี้ก่อนคนนี้ก่อน
อันนี้ welcome drink ค่ะ
โอ้ย
welcome
ดีกีของเราดีของเรา
หาไม่มีหาไม่มีโอ้ยตายห้าคน
เอาไหมอูมาเมะเอาไหม อูมาเมะมาอูมาเมะ
เฮ้ย
อย่าไปกลัวเลยว่ะ
คอแข็ง
ค่ะ
คนนี้คอไม่แข็งแต่คนนี้คอลึก
โอ้
เออ มา
โตโต้
มันตาม
เดี๋ยวพี่ก่อนพี่
ส้มพี่ส้มพี่ส้ม
ส้มก่อนพี่ส้ม
มาเวอร์เนี่ย
นี่ดองไป4 ปีเฮีย welcome รอบเดียวหมด
เอาเดี๋ยว
กินเหมือนสาโท
เอาคนพิเศษคนพิเศษ
เลยอ่ะ
เสื่องเมียไว้ไหนตัวนี้เสื่องเมียไว้แบบซ่อนเมียซ่อนเมีย
เนี่ยไป กินเหมือนสาโทเลยอ่ะ
เแต่หัวแต่
อ้าว
ออกร้อนเลยอ่ะ
โตโต้โตโต้
มีให้เงาเลย
ไอ้สนิเกอร์ได้ไอ้สนิเกอร์ไอ้โตโต้แล้วก็ไอ้สนิเกอร์
ขับรถผิดเลนนะ
เพื่อพี่ภูมิกับทีมงานมา
โอ้ขอบคุณครับ
ต้อนรับด้วย เหล้าดองขิงดำเนาะ ต้องขอบใจพ่อมาสิงเนาะ
ครับครับ
ไอ้คนเห็นว่าไอ้ซุปเปอร์รถ
เฮ้ยทำไมของเรามันเยอะกว่าของคนอื่น
เอาแข่งแข่งพิเศษ
รักมากให้มากรักให้น้อย
เอา
ต้องขวดมาให้พี่บอยดีกว่าค่ะ
พอก่อนพอก่อน
เอา
เดี๋ยวนี่ไป
ชนไม้กันหน่อย
ไปเดินทางต่อ ไปร้านโตโต้เลย
ครับ
ใกล้
นี่ก็คือร้านอาหารพี่โตโต้ใช่ไหมครับผมโอเคครับผม
โอ้ my god อ่ะอันนี้ EP แรก
เจอขิงดำ
EP แรกเจอคิงดำพี่ภูมิเจอคิงดำเป็นยังไงปะซิง
โอ้สุดยอดเหงื่อแตกเลย เรื่องไงเรื่องไง
ถือว่าอันดับแรก ด่านแรกเขาให้ผ่านไปละ ถือว่ากินไปทุกคนเนาะผ่านไปละอ่ะเดี๋ยวไปเจอด่านที่2เขาอยู่ห้าน แล้วก็ EP ต่อไปรอเบิ่งเนาะสำหรับ EP นี้เอาไว้สำนี้เจอกัน EP หน้าว่า เฮาสิพาพี่ภูมิเฮ็ดอย่างต่อ เราติดตามเด้อ
เราติดตามได้ FC เด้อ
แต่ว่าตอนนี้เอิ่มอ่ะใกล้ๆละเจอกัน EP หน้าเนาะห้ามพลาดเด็ดขาด ไปสบายดีบ๊ายบายปาซิงบ๊ายบาย
บ๊ายบาย